สวัสดีค่ะ ดิฉันวีนาลีลาโกสิทธิ์ค่ะเอ่อมาจากหมูย่างบ้านบัวบกค่ะ ก็ได้เข้าโครงการนี้ก็ มีความรู้สึกว่า จากเมื่อก่อนที่ว่าเราเคยทำเพจหรือว่า เคยทำ พวก Facebook อะไรอย่างเงี้ยมาก่อนนะคะ แต่พอได้ได้เข้ามาเรียนกับอาจารย์ ก็จะทำให้รู้สึกว่าแบบก่อนหน้านี้เราเราเหมือนกับว่าเราเราทำสเปซสปะไม่มีจุดหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว พอเริ่มได้เข้ามาอบรมก็ อาจารย์จะได้ชี้ชัดว่าแบบ เราสมควร ไปในจุดไหนหรือหรือแบบธุรกิจเราสมควรจะจะจะไปในในโซเชียลมีเดียตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าแบบมันชัดเจนขึ้นแล้วก็เรื่องการทำเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆมันมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็ได้มาเรียนก็รู้สึกดีใจเพราะว่าที่ที่ได้ลงแล้วก็มีความรู้สึกว่าเรา ไปต่อยอด การขายออนไลน์เราได้มากขึ้นนะคะ